บริษัทหัวกะทินะคะ เป็นบริษัทที่ครบวงจรเลยนะคะ ยิงโฆษณานะคะ ที่ยิงได้ตรงจุดมากๆนะคะ inbox ถล่มทลายมากนะคะ แล้วก็ทีมงานก็หน้าตาดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ นกนะคะ เป็นตัวแทนของ The Ality Clinic ค่ะหลังจากที่ได้ใช้บริการบริษัทหัวกะทินะคะ ก็รู้สึกประทับใจมากนะคะ เพราะว่าเป็นบริษัทที่ครบวงจรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ artwork นะคะ กราฟิกใหม่ๆตลอดเวลา คอนเทนต์ก็ใหม่ๆตลอดเวลาเลยนะคะ จะมีการยิงโฆษณานะคะ ที่ยิงได้ตรงจุดมากๆนะคะ inbox ถล่มทลายมากนะคะ แล้วมีถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอก็คือตัดต่อได้ดี
ที่เลือกมาที่ The Ality Clinic นะคะ ก็ได้รับมาตรฐานค่ะ แล้วก็ได้เห็นจากรีวิวใน Facebook ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ อองก็เลยตัดสินใจที่จะมาค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะหาการตลาดดีๆ ก็แนะนำหัวกะทิไว้นะคะ